เลาะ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 ต้นไม้ไม้หญ้า เลาะไปทั่วเลาะมาทั่วเลาะมาทั่วเบิ่ง เด็กๆประจ๋า ดอกไม้เฮียปลูกยังบ่อันนั้นเลย ดอกสวยๆนะประจ๋ากับประจัก เหยียบไปเด้อเฮียเด้อ บ่อปลาครับ ป้าจ๋ายังสิเข้าพาเข้าไปเบิ่งบ่อใหญ่เนาะจ้ะ โตใหญ่แต่ป้าจ๋าบ่มีเวลาเนื่องจากเป็นหยังป้าจ๋าจึงว่าบ่มีเวลา ทิ่มไก่ไปย่านแบบว่าไก่มันตื่นย่านมันไปเหยียบกันแบบนี้เนาะจ้ะ อย่างป้าจ๋าว่าในหลายๆคลิปเฮาสิเอาแต่คลิปเฮาก็บ่ได้แบบนี้เนาะจ้ะเพราะว่ามันเป็นงานมันเป็นงานมันเป็นหน้าที่ของป้าจ๋าเนาะจ้ะเนาะนี่ๆรอบๆรอบๆรอบๆบริเวณ รอบๆอันนี้ก็ครัวป้าจ๋าครัวหกหกเก่าแก่เก่าแก่ นี่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีพี่น้องป้องปาย โอ้ เทิงฟ้ากะ หญ้าสวยสวย หญ้าติดแล้วสวยสวย มาพริกป้าจ๋าแบบดก หญ้าแบบ เขียวชะอุ่มเลย บ่แม่นสิมาอ้างหญ้าสิมาอ้างเบิ่งพืชผักผลไม้ ผลผลิตที่ปลูก นี่ ฝนก็สิมาเด้ สิไปเลาะเบิ่งฝั่งที่ทำงานฝั่งนี้บ่ นี่ อู้ยอดฟักทองป้าจ๋าเด็ดแห้งเด็ดแห้งแตก กินยอดมันน่ะนี่กินยอดกินดอกมันเนาะนี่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 แกงป้าจ๋าฮะเดี๋ยวสิแกงอีกอยู่ป้าจ๋ามีป่าอยู่ ป้าจ๋าสิแกง ลูกเพิ่นก็จะสิจับหรือบ่จับแต่เพิ่นเป็นแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิติดอยู่บ่ อันนี้ตอนเรียนโอ้เบิ่งเหลืองๆย่ำบ่ติดอยู่ นี่ เมื่อเช้านี้ป้าจ๋าเจอก๋วยเตี๋ยวก็ถามก๋วยเตี๋ยวเข้าสวนค่ะป้าจ๋าอยากเข้าไปถ่ายนำเพิ่นอยู่นี่นี่ นี่อันนี้เป็นเจ้เจ้ซื้อมาแต่อันน่ะป้าจ๋าปลูกหว่านไว้เป็นฟักหอมอันนี้บ่ฮู้ฟัก เป็นฟักทางนี้ล่ะ นี่นี่นี่ เจ้เฮียปลูกแล้วก็เห็ด เห็ดตะข่ายแบบนี้ เอิ้นว่าหยังก็ เป็นลาวลาวหั่นนะ จับลาวจับลาว เป็นหยังป้าจ๋าอยากจะมาอวดเบิ่งดูนี่ เนี่ย ได้กินละเป็นลายๆจับดีแท้ๆจับดีจับดีพี่น้องป้องปาย โอ้ อันนี้ก็แบบดกเลยนี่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 โอ้ย พี่น้องคือสั่งคือดกดกโพดโพแท้นี่ อืม ดกคักดกแน่ดกโพดดกโพ ฝนก็สิมาเด้ ผู้ ป้าจ๋าสิให้เบิ่งผู้ผู้ พุ่มพุ่มอยู่พุ่มพุ่ม พัก เฮียปลูก หวานมันถึกแดดเนาะแต่ก็ลกกินเลยแดดป้าจ๋ามาถ่ายตอนบ่ายๆเนาะบ่ายๆแต่เป็นหยังป้าจ๋าคือมาถ่ายยังบ่ได้โฮดเด้ นี่ เป็นหยังป้าจ๋ามาถ่ายจำได้บ่น้องกระปอมอยู่กระปอมจักไปใส่เบิดเลยเด้อ ป้าดกดกดกมะเขือบ่ได้ใส่ยาใส่หยังเด้อค่ะมะเขือ หอมป้อมติดยากเนาะ อันนี้เห็นบ่นี่ธรรมชาติบ่ธรรมชาติป้าจ๋าคือบ่ลกหญ้าออกแน่เฮียกับมาเฮียได้มาลกป้าจ๋าบ่มีเวลาอู้มะเขืองามแท้ๆเบิ่ง นี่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  ไว้ซ้ายผู้ ดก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  ผู้ต้นผู้กระดกตัวนี้เนาะมะเขือมีบ่กี่ต้นแต่ดก ป้าจ๋าสิสุบอยู่ดอก เป็นอย่างป้าจ๋าคือมาถ่ายอันนี้อยากได้อยากให้มันติด เป็นอย่างถึงอยากมาถ่าย ถ่ายหลายรอบต่อหลายรอบเออ เออ เออหนูพักไปสังอันนี้ เนาะ มักทั่วปีประจาเกิดแล้วเป็นดอกแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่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  เป็นดอกเป็นจีเป็นหมากแล้วเด้อผู้สิได้กินแล้ว ทั่วปี ปลูกถึกยามมัน อันนี้ฮะเบิ่งในจากเขียวๆจากเขียวแบบนี้แดงมันจะเป็นอันนั้นมันแก่แล้วแต่ป้าจ๋าหมักแกงใส่ดอกมันได้หอมหอมหอมต้องหอมหุยหุย นี่ผลงาน มักถั่วแหล่มักถั่วปีนี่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 เป็นอย่างป้าจ๋าถึงมาอวดมาอ้างผักแพรวเจ๊ซื้อมาได้อันนี้ฮะ ป้าจ๋ากับเฮียปลูกเฮียปลูกทองหลายป้าจ๋าปลูกน้อยๆอันนี้ของเจ๊ซื้อมาเด้นะ บ่อยากจับยันมันอันนั้น สิได้กินแล้วจ้า นี่ เฮียขุดหลุมลงไปสิได้กินแล้วพืชผักผู้ ผู้ผู้ มันถึกยามมันได้อันนี้ค่ะมักถั่วฮะถั่วปีฮะ ถั่วปีมันถึกยามมันได้ เพราะว่าถ้าเป็นบ้านเฮากะ ออกพรรษานะพรรษามันก็เสียนั่นเนาะ ปลูกได้กินแล้วจ้าได้กินแล้วได้กินแล้ว นี่นี่นี่ผู้ เขือยาว มา เกิดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ ดกได้อมะเขือยาวฮะ เขือยาวดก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 ฮะ ฮะ ดกฟ้าก็ห้องคึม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 มึงรู้พ่อแม่พี่น้องผู้ ผู้ ตกฟังทางพุ่น ป้าจ๋าสิได้กินหมักบวบแล้วเด้อนี่ย้อนหมักบวบคักแต่แกงใส่หน่อไม้หวานจ้อยๆต้นบวบต้นนี่ฮะ เอ่อเอาในนี่ล่ะเพราะว่าเป็นอย่างป้าจ๋าจังว่าเอาในนี้ มันมีอันนั้นในนี่ฮะนะมีหมักบวบที่อยู่หลังบ้านเก่าป้าจ๋า เฮียเพิ่นย้ายให้ป้าจ๋าอยู่ฝั่งพุ่นมาก็เลยโว้ยยอดตำลึงก็สุดสั้นค่ะ เฮียสิตัดออกอยู่มันอันนั้นแล้วไปตัด ไปไปเป็นอย่างป้าจ๋าจัง พามาเลาะมังหุ่งนี่ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นอะไรมังหุ่ง มังหุ่ง นี่ผลงานเฮีย แตกมาแล้วจ้านี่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  นี่นี่นี่ แตกแล้วหอม แตกแล้วเราควรอันนี้ให้นี่นี่ ได้แล้วค่ะมะขามโพด มะขามโพดมาแล้วนี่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  แต่บ่ฮู้ว่าสิที่สิอันนั้นแต่ว่าคิดว่าสิอันนั้นอยู่เพราะว่าใกล้น้ำเนาะ หัวจะไข่เบิ่งผู้ เป็นกอแล้วจ้า ตำเมี่ยงหัวจะไข่ได้แล้ว โอ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่ หมู่เพิ่นแนะนำให้มาปลูกกัน มะกะโพดกินได้ว่าซั่น ต้นนี้มีจักฟักหนึ่ง โอ้หนึ่งสองสาม สามฟักแต่บ่ฮู้ว่าสิตึงอยู่บ่หนนะ ต้นนี้มีจักฟัก หนึ่งสองสามคือกันคือกันแต่บ่ฮู้ว่า สิตึงเบิดบ่แบบนี้หนนะ นี่ มันกะตะมันก็บ่ขึ้นเราเฮ็ดเลิกโพดนะ เฮียนะ เรารู้แท้ได้พาลูกน้องเฮ็ดอย่างประจาว่าผู้ นี่เขียวงามแล้วสิได้กินแล้วบ่ได้ซื้อในตลาดแล้วบาทนี้ฮะ ป้าจาก็กินในตลาดแล้วก็อนาพร้อมนะ มันฟูหวังหนึ่งค่ะหากมันป้าจาเลยพามาเลาะได้ นี่มิแต่เฮียได้ปลูกอันนี้ฮะเฮียปลูก ปลูกเพิ่นปลูกเพิ่นปลูก ปลูกไว้ปลูกไว้ ได้กินแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ ถ้ามันแก่หรือว่ามันเป็นฟักงามแล้วใดป้าจ๋าสิมาอ้างอีกเนาะไป ป้าจ๋าสิไปฟังบ่ไปเฮ็ดงาน แต่สะอ่อนเป็นแล้วมาเป็นแล้ว มาเป็นแล้วอันนี้ก็สิตัดลง พี่อะนะ พี่เอายอดมันไว้กินเนาะ หลายคัก ไปอีตู้ไข่แกงเงินมาเอาน้ำป้าจ๋าเด้อ กินกับเออ มีเคล็ดมีอย่างได้ปลูกผักอันนี้ก็ได้ นี่งาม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  เจ้เอามาอันนี้ซื้อมาปลูก งามงามงามซ้ำนี้เนาะพี่พี่น้องน้องซ้ำนี้เนาะนี่นี่ งามคักงามคัก มากอันนั้นก็แบบหลายเลย งามคักงามคัก ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ ป้าจ๋าสิไปเฮ็ดงานแล้ว หน่อยพ่อบ้านก็ไปวิ่งไกลพ่อบ้านก็ลบลบอู้อู้ได้ ลบลบอู้อู้ได้พ่อบ้าน ป้าจ๋าจะไปส่องบนหลายมองส่อง ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆบ้านเนาะป้าจ๋าตอบช้าและอนาซาช่วงนี้งานหลายงานไก่น้อยหลายเนาะค่ะ ทั้งงานจับไก่ทั้งงานไก่เมื่ออื่นนี่ป้าจ๋าก็จับไก่อีกแล้วจ้าเมื่อวานนี่ก็ไปจับไก่แต่ว่าป้าจ๋าก็บ่ได้ลงคลิปเนาะป้าจ๋าก็บ่ได้ลงคลิปเนื่องจากโตป้าจ๋าบ่สะดวกเนาะ ว้าวพร้อม เด็กน้อยก็กลับที่พักไก่อันตรายช่วงนี้ก็ยังมีการแบบเคอร์ฟิวอย่างบางพื้นที่เนาะจ้ะบางพื้นที่เด้อ โอ้ยขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีอยู่ดีมีแห้งทุกๆบ้านขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเพื่อนๆสวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีเด้อพี่ๆน้องๆทุกๆบ้าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะ บ่มีกระป๋อมแล้ว จักไปใช้ในแบบประจาขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ปิดคลิปด้วย มะเขือเทศได้ทั้งมะเขือเทศสีดากับมะเขือเทศเปรี้ยว อันนี้จะเป็นมะเขือเทศเปรี้ยวนะคะที่เป็นใบด่างจำได้บ่ที่ประจามาถ่าย ด่างนะโอ้ย ยันฮักยันฮักเกี้ยวใส่กันแล้ว อันนี้จะเป็นมะเขือเทศเปรี้ยวเนาะจ้ะเนี่ยนี่อันนี้ส่วนอันนี้เป็นมะเขือเทศสีดาเนาะจ้ะมะเขือเทศสีดายังไม่ได้อันนะ โอ้ยแบบดกเลยได้ฟูฟู ฟู ฟูแบบดกเลยจ้านี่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  ดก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 เลย บ่ได้เอาอันน่ะออกมันมานุ่มใส่กัน แบบดกเลยจ้าหันวืดวืดได้ปะจ้า วืดวืดเลย บิ๊กบิ๊กเลย โอ้ โอ้ แบบงามๆเลยนะจ้าเพื่อนๆดอกฟักก็เป็นแล้ว สวยงามสวยงามพระรามเก้าค่ะ ดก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 ดดกดกเลย มือประจ๋าขอบคุณเพื่อนๆนะคะ